มันลึกแล้วก็คล้ำนะคะ พอเติมเข้าไปปุ๊บอะมันเห็นชัดเลยความต่างนะคะว่ามันตื้นขึ้น เห็นความต่างชัดมาก ก็ไม่คิดว่ามันจะชัดขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราทำกับ Amarante มานานแล้วเนาะเราก็จะรู้ว่าที่เนี่ยจะดังเรื่องฟิลเลอร์
ฉีดสารเติมเต็มไขมันอะไรไม่เคยเลยโอเค
ไม่เคยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ วันนี้มาปรึกษาคุณหมอนะคะ เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ แต่งหน้านะคะ ปัญหาที่จะพบบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของใต้ตาค่ะ ไม่ว่าจะอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็หลังๆเริ่มรู้สึกว่ามันลึกเนาะ แต่งหน้าเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของรอยคล้ำได้นิดหน่อย แต่พอเรื่องของความลึกเนี่ย เรารู้สึกว่ามันแก้ยากด้วยการเมคอัพนะคะ วันนี้ก็เลยมาที่ Amarante นะคะ ให้คุณหมอพลอยช่วยดูให้ว่าจะสามารถปรับด้วยฟิลเลอร์ได้ยังไงบ้างนะคะ
คุณน้ำผึ้งอันดับแรกที่กังวลคือเรื่องอะไร
ใต้ตาเนี่ยค่ะ
อ่า อันนี้ชัดอยู่เพราะว่า <laughs> ไขมันตรงบริเวณเนี้ยของคุณน้ำผึ้งหายค่อนข้างเยอะค่ะนะ สมมุติว่าไขมันตรงนี้มันเต็มขึ้นมามันจะเป็นประมาณนี้ พอเต็มปุ๊บอะค่ะ หน้าเราดูสดใสขึ้น ต่างไหม
เออเนาะ
ต่างไหม อืม
ตอนแรกเนี่ยคุณหมอฉีดให้ดูข้างเดียวก่อนนะคะ แล้วก็เทียบกับอีกข้างหนึ่งก็คือเห็นความต่างชัดมาก <laughs> เห็นชัดมากเลย
หลังมีร่องแก้มหน่อยๆ ที่หมอบอกก็คือของเดิมเราอะเป็นเบ้า จะเห็นว่ารอยคล้ำต่างด้วย
อืมใช่
รอยคล้ำดูดีขึ้นนะคะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาทั้งสองข้างของคุณน้ำผึ้งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหลังจากฉีดฟิลเลอร์บริเวณรอบดวงตาไปทั้งสองข้างนะคะ ใบหน้าทั้งสองข้างเนี่ยดูสดใสขึ้นนะคะ รอยคล้ำใต้ตาดูดีขึ้นนะคะ ดูหายไปนะคะทำให้เรานะคะดูเด็กขึ้นนะคะ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็ดูไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าบริเวณของโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ มีการ lift up หรือว่า lifting ใบหน้าดูยกขึ้นนะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญที่อย่างหนึ่งก็คือร่องแก้มทั้งสองข้างนะคะ ดูตื้นขึ้นนะคะ แก้มทั้งสองข้างก็คือดูยกขึ้นนะคะทำให้ใบหน้าโดยรวมนะคะ ดูสดใสแล้วก็ดูเด็กลงค่ะ คุณน้ำผึ้งเป็นไงบ้างคะหลังจากทำไป
มันเห็นความต่างแบบชัดมากเลยค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะชัดขนาดนั้น พอเติมเข้าไปปุ๊บอะมันเห็นชัดเลยความต่างนะคะว่ามันตื้นขึ้น ก็รู้สึกแบบชอบมากเลยค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์